สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ธรรมะในชีวิตประจำวันตอนที่ สิบสี่ ครับ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อที่เรียกได้ว่า ใกล้ตัวมากๆ โดยเฉพาะกับคนที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น หรือมีคนในบ้านเป็นวัยรุ่น หัวข้อของเราก็คือ ธรรมะกับวัยรุ่น หลายคนอาจรู้สึกว่า ธรรมะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นเรื่องของคนสงบสงบ แต่จริงๆแล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ ธรรมะคือเรื่องของใจและชีวิตประจำวัน ซึ่งช่วงวัยรุ่นก็เต็มไปด้วยเรื่องของใจ เรื่องของอารมณ์ และความเปลี่ยนแปลงมากมาย วันนี้เราจะลองชวนคุยกันแบบสบายๆครับ ว่าวัยรุ่นจะนำธรรมะมาใช้ในชีวิตได้อย่างไร และมันช่วยอะไรได้บ้างในวันที่ใจยังไม่มั่นคงนัก ช่วงวัยรุ่นคือช่วงที่โลกทั้งใบเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ร่างกายที่โตขึ้น แต่จิตใจก็ซับซ้อนขึ้น มีอารมณ์มากขึ้น มีความอยากรู้อยากลอง มีความฝัน มีความกดดัน ความเปรียบเทียบ และสิ่งที่ตามมาคือ ความสับสน ความเครียด ความไม่แน่ใจในตัวเอง หลายคนเคยสงสัยว่า เด็กยังไม่เคยเจอโลกจริง จะทุกข์อะไรนักหนา แต่ในความจริง เด็กยุคนี้เจอโลกเร็วกว่าเดิมเยอะมากครับ ทั้งเรื่องเรียน สอบ เข้าค่าย ประกวด แข่งขัน รวมถึงโซเชียลมีเดียที่ทำให้ต้องเห็นชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา แถมยังต้องรับมือกับคำวิจารณ์ คำเปรียบเทียบ และความกดดันจากครอบครัว เพราะฉะนั้น ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้น แต่วัยรุ่นต่างหากที่ควรได้ฝึกธรรมะตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วธรรมะจะช่วยวัยรุ่นได้ยังไง ลองจินตนาการว่าเราอยู่ในโลกที่หมุนเร็วมาก ข้อมูลถาโถม ความคาดหวังเยอะ ตัวตนสั่นคลอนง่าย สิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ไม่ใช่แค่ความเก่งหรือความสำเร็จ แต่คือเข็มทิศทางใจ ที่ทำให้เรายืนอยู่กับตัวเองได้ แม้ลมแรง ธรรมะให้สิ่งนั้นครับ ธรรมะคือเครื่องมือฝึกใจให้มีสติ รู้ทันอารมณ์ รู้เท่าทันความคิด ให้เมตตากับตัวเองเวลาพลาด และสอนว่าชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องรู้จักเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น โลกโซเชียลเสพได้ แต่อย่าให้มันเสพเรา วัยรุ่นใช้เวลาเยอะมากในโลกออนไลน์ เห็นรูปเพื่อนสวยกว่า เท่กว่า รวยกว่า มีแฟนดูดี เราก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราธรรมดาเกินไป ไม่มีอะไรพิเศษ ความรู้สึกอิจฉา เปรียบเทียบ เบื่อหน่ายชีวิตตัวเอง มันค่อยๆซึมลึกโดยไม่รู้ตัว ธรรมะจึงชวนให้มีสติเวลาใช้โซเชียล รู้ทันว่ารูปนั้นคือบางมุมไม่ใช่ทั้งหมด และชีวิตดีๆ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ลองถามตัวเองก่อนโพสต์หรือคอมเมนต์ว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะพูด มันทำให้ใครเจ็บไหม ฉันพิมพ์เพราะอยากแชร์ หรือแค่ต้องการให้คนสนใจ ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆ ใจก็จะสงบขึ้น และไม่โดนพายุความรู้สึกพาไปง่ายๆครับ ความเครียดจากการเรียน การสอบ ความคาดหวัง อีกปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นคือ ความเครียดจากการเรียน การต้องสอบให้ได้ดี ติดมหาลัยดัง หรือทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ธรรมะไม่ใช่แค่บอกให้เราปล่อยวางนะครับ แต่ธรรมะให้เครื่องมือ เช่น การหายใจอย่างมีสติ เวลารู้สึกเครียด ให้หยุดสักนิด หายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังเครียด และมันไม่เป็นไรที่ฉันจะรู้สึกแบบนี้ การไม่ปฏิเสธความรู้สึกตัวเองนี่แหละครับ คือธรรมะในชีวิตจริง และเมื่อเราเข้าใจหลักอนิจจัง ไม่มีอะไรคงที่ จะสอบพลาดวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะล้มเหลวตลอดไป มันแค่เป็นหนึ่งบทในชีวิตที่เรากำลังเรียนรู้ มาดูตัวอย่างสถานการณ์กันนะครับ มีน้องคนหนึ่งเล่าว่า โดนบูลลี่ในโรงเรียนบ่อยมาก เพื่อนล้อเรื่องหน้าตา เสียงพูด บุคลิก ตอนแรกน้องโกรธ แค้น เจ็บใจ ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แต่พอได้ลองฝึกสติ รู้ทันใจตัวเอง น้องเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เขาด่าว่าเราก็แค่คำพูดของเขา มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของเรา น้องยังฝึกเมตตาในใจ เวลานึกถึงคนที่เคยแกล้ง ก็บอกกับตัวเองว่า ขอให้เขาหายโกรธ หายทุกข์ หายเครียด ขอให้เขารู้จักความสุขที่ไม่ต้องเหยียบใคร ผลคือจิตใจของน้องแข็งแรงขึ้นมาก ไม่ใช่เพราะโรคใจดีขึ้น แต่เพราะน้องฝึกใจให้เป็นธรรมะครับ ก่อนจะจบ ผมอยากฝากสามวิธีที่วัยรุ่นสามารถนำไปฝึกได้จริงเลยครับ หนึ่ง ไดอารี่ขอบคุณ ก่อนนอนทุกวันลองเขียนสามสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในวันนี้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ เช่น ขอบคุณที่ฝนไม่ตกตอนเดินกลับบ้าน ขอบคุณที่เพื่อนยิ้มให้ ขอบคุณตัวเองที่ไม่ตอบโต้คนที่พูดแรงใส่ สิ่งนี้จะฝึกใจให้มองเห็นสิ่งดีๆเล็กๆที่มีอยู่เสมอในชีวิตประจำวันครับ สอง พักหนึ่งนาทีเมื่อใจเริ่มเครียด เมื่ออ่านหนังสือแล้วปวดหัว หรือทะเลาะกับใครแล้วรู้สึกใจเต้นแรง ให้หลับตาหายใจลึกๆ พูดในใจเบาๆว่าใจเย็นๆนะ หนึ่งนาทีนี้จะเหมือนกดปุ่มพอสให้ใจได้พักก่อนจะหลุดไปไกล สาม โซเชียลมีเดียแบบมีสติ ตั้งเวลาใช้ เช่น เล่นวันละ สามสิบ นาที แล้ววาง ก่อนจะตอบคอมเมนต์ ลองถามตัวเองว่า ถ้าคำนี้กลับมาหาเรา เราโอเคไหม ถ้ารู้ว่าเครียดอยู่ ยังไม่ต้องเข้าไปเสพอะไรเพิ่ม ธรรมะไม่ได้สอนให้เลิกเล่น แต่สอนให้เราเล่นโดยไม่หลุด ธรรมะไม่ใช่เรื่องของคนแก่ ไม่ใช่เรื่องของคนวัด แต่คือเรื่องของใจที่ทุกคนมี และวัยรุ่นก็มีใจที่ต้องดูแลเช่นกัน ยิ่งเราเริ่มฝึกทำเร็วเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งแข็งแรง รับมือชีวิตได้อย่างมีสติ และไม่หลงทางง่าย หวังว่าทุกคนที่ฟังอยู่วันนี้ จะลองนำบางอย่างในตอนนี้ไปใช้ จะเป็นการหายใจ มีสติ หรือแค่เขียนขอบคุณตัวเองในสมุดก่อนนอนก็ได้ครับ ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่มันจะค่อยๆซึมเข้ามา และทำให้ใจเราเบาขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะในชีวิตประจำวันตอนที่ สิบสี่ ครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ